ในปัจจุบันนี้ยังคงพบว่ามีประชาชนหลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ ทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พัฒนากลวิธีใหม่ๆ เพื่อมาหลอกลวงประชาชนอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะอ้างตัวว่าเป็นตำรวจและส่งเอกสารผ่านทางแชทไลน์หรือแม้กระทั่งวิดีโอคอลมาในชุดเครื่องแบบเต็มยศ เช่นล่าสุดอ้างว่าเป็นตำรวจภูธรเมืองสงขลา ถ้าเจอลักษณะแบบนี้โปรดระวังดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน สอง เรียกรับเงินในทางดำเนินคดีอ้างค่าธรรมเนียมต่างๆ สาม รับส่งเอกสารทางคดีผ่านแชทไลน์เช่นหมายจับ สี่ สอบปากคำผ่านทางโทรศัพท์และวิดีโอคอลข่มขู่หลอกเหยื่อ อ้างว่ามาจากสน.ต่างๆ ทั้งหมดนี้คือกับดักของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกนี้จะใช้ความน่าเชื่อถือและเครื่องแบบตำรวจทำให้คุณกลัวและหลงเชื่อ ขอให้จำไว้เสมอนะคะว่าตำรวจตัวจริงจะไม่ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน ไม่มีการอายัดเงินและไม่มีการข่มขู่ผ่านทางวิดีโอคอล หากสงสัยสามารถโทรสอบถามที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือสถานีตำรวจใกล้บ้าน รู้ทันป้องกันไม่ตกเป็นเหยื่อ แชร์ข้อมูลนี้ช่วยเตือนภัยคนรอบตัว อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพในคราบตำรวจนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ